สวัสดีครับ เมตตา สงสาร ลูกนกลูกกา กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับ ลำดับที่หนึ่งเป็นสายพันธุ์นีโม่กาแล็กซี่ เป็นเพศผู้ ความยาวลำตัว จากหัวถึงปลายหาง ประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ต่อไปนี้ ทุกๆตัวเนี่ยถ้าผมจะพูดความยาวก็คือหมายถึงหัว จากหัวถึงปลายหางนะครับ ตอนนี้ลักษณะของปลากระโดงหางชายน้ำ ตะเกียบครบนะครับ ตะเกียบเดี่ยวด้วย ตะเกียบเดี่ยวหมายถึงว่าตะเกียบมีสองข้างแต่ละข้างออกเดี่ยวนะครับ ตอนนี้ สีโครงสร้างดีสีสวยเต็มนะครับ ไม่ได้มีใสแซม ไม่ได้ฉีกขาดนะครับ เป็นเกรด A เลยนะครับ ปล่อยกันในราคา
แปดสิบบาท
ราคา
แปดสิบบาท
ครับผม เรามาดูลำดับที่สองต่อไปนะครับ ลำดับที่สองตัวนี้ เป็นสายพันธุ์กาแล็กซี่นะครับ ตัวนี้เป็นกาแล็กซี่ที่เป็นลูกครึ่งยักษ์ด้วย เป็นเพศผู้ ความยาวของลำตัว ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ฟังไม่ผิดหรอกครับ ความยาว สองจุดสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกครึ่งระหว่างยักษ์กับกาแล็กซี่ธรรมดา ตัวนี้ เครื่องใหญ่ กระโดงหางชายน้ำ ตะเกียบครบนะครับ สีสวยเต็ม โครงสร้างดี สีสวยเต็มเหมือนกัน ไม่มีใส ไม่ได้มีสีใสมาแซม หรือ อมีส่วนที่กระโดงหรือหางหรือชายน้ำฉีกขาดแต่อย่างใด ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
แปดสิบบาท
ราคา
แปดสิบบาท
ครับผมต่อไปเป็นลำดับที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ มัลติ คัลเลอร์ เพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้ ลักษณะของปลาตัวนี้โครงสร้างดี สีสวย แต่ปลายังเด็กนะครับ สีอาจจะมีใสสี ใสแซมบ้าง แต่ตัวตัวนี้โตขึ้นได้อีก พอโตขึ้นสีก็เต็มขึ้นแล้วก็สีก็เข้มขึ้นด้วยนะครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
แปดสิบบาท
ราคา
แปดสิบบาท
ครับผม ลำดับที่สี่ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ Black Copper Gold นะครับเป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ สีสวย กระโดงหางชายน้ำ ครบนะครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ครับผม ต่อไป ลำดับ ที่ห้า ลำดับที่ห้าตัวนี้ก็เป็น Black Copper Gold นะครับเพศผู้ ความยาว อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม นะครับตัวนี้เป็นไส้เหลือง ปล่อยกันในราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ครับผมสามร้อยห้าสิบบาท เรามาดูตัวต่อไป ลำดับที่หก ลำดับที่หกก็เป็น Black Copper Gold นะครับ ตัวนี้ เป็นเพศผู้ความยาวก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ มีมุกเป็นทองเลยนะครับ แล้วก็ กระโดงหางชายน้ำ เป็น สีดำสลับแดงแล้วก็มีทอง แซมอยู่ด้วย ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ครับผม ต่อไปลำดับที่เจ็ด ลำดับที่เจ็ดตัวนี้ก็เป็น Black Copper Gold นะครับ เป็นเพศผู้ความยาวประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
ครับผมสามร้อยห้าสิบครับผม มาดูตัวไปตัวต่อไป ลำดับที่แปด ตัวนี้ก็เป็น Black Copper Gold นะครับ ตัวนี้ต่างประเทศเรียกว่า Black Vampire นะครับ Copper Gold เป็นเพศผู้ความยาว อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตัวนี้ ลำตัวสีดำเกล็ดสีทอง กระโดงหางชายน้ำนี่เป็นสีแดงครับ สวยไปอีกแบบนะครับแต่ทองเกล็ดนี้เป็นเป็น เป็นทองเลยนะครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยห้าสิบ
ราคา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับ ครับผม ครับผม ต่อไปเป็นลำดับที่เก้านะครับ ลำดับที่เก้าเป็นสายพันธุ์ Red Galaxy Copper Gold ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ ความยาวของลำตัวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ลักษณะของปลาตัวนี้ โครงสร้างดีสีสวยเต็ม จุดเด่นของตัวนี้ ก็คือคอป โกขึ้นกระโดงขึ้นหางสวยเลยนะครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยบาท
ราคา
สามร้อยบาท
ตัวนี้ราคาสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปลำดับที่สิบครับผม ลำดับที่สิบก็เป็นสายพันธุ์ Red Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาว ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้โครงสร้างดี สีสวย แต่ว่ามีสีใสอยู่ปลายชายน้ำนิดนึงนะครับ จุดเด่นของตัวนี้อยู่ที่หางครับผม หางตัวนี้ เป็นสตาร์ ทำให้องค์ประกอบทั้งตัวตัวนี้ สวยดี สวยมากด้วย ถึงจะใช้น้ำ ติดสีขาวสีใสหน่อย แต่องค์ประกอบทั้งหมด สวยครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สามร้อยบาท
ราคา
สามร้อยบาท
ครับผม ต่อไปมาดูลำดับที่สิบเอ็ด ลำดับที่สิบเอ็ด เป็นสายพันธุ์ Red Galaxy Copper Gold นะครับ เป็นเพศผู้ ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้โครงสร้างดีสีสวยเต็ม ลักษณะของปลาตัวนี้ จุดเด่นก็คือว่า สีแปลกดีนะครับ ตำแหน่งของสี สวยดี ตัวนี้ปล่อยกันราคา
สี่ร้อยบาท
ราคา
สี่ร้อยบาท
ครับผม ต่อไปมาดูลำดับที่สิบสอง ลำดับที่สองเป็น Red Galaxy Copper Gold เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้ ความยาวก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตัวนี้โครงสร้างดีสีสวยเต็ม แล้วสีเนี่ย จี๊ดจ๊าดมาก สีเข้มมาก ครอบโก ขึ้นกระโดงขึ้นหางสวยแปลก ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สี่ร้อยบาท
ราคา
สี่ร้อยบาท
ครับผม ต่อไปเป็นลำดับที่สิบสาม ตัวนี้ก็เป็นสายพันธุ์ Red Galaxy Copper Gold เพศผู้ ความยาวก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ โครงสร้างดีสีสวยเต็ม และอีกอย่างตัวเนี้ย ผมว่า pattern มันมันมันแปลกมันสวยดีนะครับ แล้วก็สีก็เข้ม ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
สี่ร้อยบาท
ราคา
สี่ร้อยบาท
ครับดูนะครับ ผมชอบมากตัวนี้เป็น pattern ของปลานี่ คือ สวยแปลกมาก ครับผม ต่อไปเป็นลำดับที่สิบสี่เป็นสายพันธุ์ธงชาตินะครับ ตัวนี้ เป็นเพศผู้ ความยาวก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้ก็ลักษณะสวย แล้วก็ กระโดงหางชายน้ำ คมครบ ตะเกียบเดี่ยว คือตะเกียบมีสองข้างแต่ออกข้างละเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
ห้าร้อยบาท
ราคา
ห้าร้อยบาท
ครับ ตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ตัวต่อไปลำดับที่สิบห้า ลำดับที่สิบห้าก็เป็นสายพันธุ์ธงชาติ ตัวนี้เพศผู้ ความยาวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลย ตัวนี้ ลักษณะของแถบสีแดง ขาว และลำตัวน้ำเงินแต่ มีหัว ที่เป็นเขาเรียกว่าหน้ากากขาว นะครับ ตัวนี้แถบสีของขาวและ แดงเนี่ย ชัดเจนนะครับ สีขาวและสีแดงที่กระโดงหางชายน้ำเนี่ย สวยชัดเจน สีคมชัด ตัวนี้ปล่อยกันในราคา
หนึ่งพันบาท
ราคา
หนึ่งพันบาท
ครับผม ตัวต่อไป ลำดับที่ สิบหกนะครับ ลำดับที่สิบหก ตัวนี้ก็เป็น สายพันธุ์ ธงชาติ เป็นเพศผู้ ความยาว ของลำตัวประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ ลักษณะของปลา เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ผม บอกได้เลยว่า สวยตามลักษณะ สวยมาก ให้ท่านสังเกตดูกระโดง หางชายน้ำ สีของสีแดง สีของสีขาว ลำตัวสีน้ำเงินชัดเจนนะครับ ตัวนี้ สำหรับถ้าใน เกรดธงชาติ ผมความชอบในความชอบส่วนตัว ผมถือว่าสวยมาก สังเกตนะครับ ตัวนี้ ขาวเป็นขาว แดงเป็นแดง น้ำเงินเป็นน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ราคา ครับผมเงียบเพราะว่า ตัวนี้ถ้าใครสนใจ หลังไมค์ครับ ราคาหลังไมค์ ตัวนี้ ผมถือว่าสวยมาก อยากให้คนที่ ชอบธงชาติ จริงๆ โทรมาคุยหรือมาสอบถามกันนะครับ
ใครที่กดเข้ามาชมให้ กดถูกใจให้ กดติดตามให้ กดแชร์ให้ คอมเมนต์ให้ ขอให้ถูกหวยรวยเงินล้านด้วยเถิด